มีอยู่เดียวละ
เอ้ยขึ้น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แล้วครับผม หลิว
อันนี้แน่นอนเลย
ร้อยไม้
มันจันทร์ปีหางมันจะเพิ่นเนี่ยเฮ็ดใส่ใจแต่ว่า
ดูโซโล่กันครับ เป็นแต่สั่งแหงเลยคน
โอ้เฮ็ดเท่แต่ว่า โอ้
โอ
ปะนินว่าเปียวคือข้างแดงคือข้างแดงๆนั่น
้ ไปยีโซกกันนะครับ ดู action กันครับ เอาเอาเอาลมออกให้เราเนี่ยเราบ่เห็นเรางัด ดีแล้วเขาก็โดนจนได้ครับ
โลอยู่ดอกมีโซกตัวนี้มีอยู่เดียวละ
เอ้ยขึ้นขึ้น
เซฟเออ เจ็ดบอลเถอะโอ้สายเป็ดบอลนะครับ
อืมอย่าไปเสือมันเด้อหนึ่งนาทีผ่านไปแล้วครับ ไม่รวมตอนงัด
โอ้นวลจันทร์เลย ไม่มีโซกนวลจันทร์พอเดี๋ยวมันไปเอาสายมันหน่อยเอาเอาเอาละเอามาก่อนแดงลงบ่
เรียบร้อยครับ
ไว้พูดเป็นโลอยู่ดอกเว้ยโลควายอยู่ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ชิงหลิวร้อยหมายครับ
สู้สู้สู้ปลาเนี่ยสู้ปลาเนี่ย
มือไฟตรงขามเด้อวะ
โอ้สวยครับสวย โอเคครับผม